สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ พบกับโจแจน EP ที่ 24 นะครับ วันนี้ก็ได้พระมา1ชุดให้พี่ๆได้แบ่งปันนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผม ก็โทรมาสอบถามหรือขอรูปเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0892141595 นะครับ วันนี้ก็มาดูพระองค์แรกกันเลยนะครับ นี่ครับผมพระองค์แรกก็เป็น หลวงพ่อโตเนื้อดินครับ หลวงพ่อโต เป็นพระหูไหครับ นี่ครับ ข้างหลังก็จะเป็นหูมีหู แบบเหมือนหูไหครับผม นี่ครับ พระเนื้อดินหลวงพ่อโตหูไหนะครับ เอา300 บาทครับผม เนื้อหาค่อนข้างเก่านะครับเนี่ยได้มา นี่เม็ดกรวดเม็ดแร่นะครับ ก็เก่าดีนะครับผมพระหลวงพ่อโต เนื้อดิน เป็นพระหูไหครับ นี่ครับ องค์ต่อไปนะครับนี่ครับ เป็นพระ ลือโขงครับ เนื้อดินครับ ข้างหลังก็จะมีรอย ความคาบความเก่าให้เห็นนะครับนี่ครับ ภาพความเก่าให้เห็น ข้างหน้าองค์พระนะครับ พระลือโขง นี่ครับเนื้อดิน ใต้ฐานครับมีความเก่าให้เห็นครับ พระองค์นี้ขอ300 บาทครับผม นี่ก็ได้พระมาก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับแต่ก็ มีให้เห็นครับนี่คือสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ นี่ครับเป็นพระพิมพ์ที่สวยงาม ด้านข้างครับ นี่คือด้านหลังขององค์พระ นี่ครับพระสมเด็จองค์ นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับมวลสารก็จะเป็นอย่างนี้ พิมพ์พระสวยคมเป็นธรรมชาติครับ พระองค์นี้ขอ300 บาทครับ ต่อไปครับ เป็นนางพญาเนื้อดินครับ นี่ครับคาบความเก่าให้เห็นนะครับนางพญาเนื้อดินนะครับ ด้านหลัง ด้านข้าง พระองค์นี้เป็นเนื้อดิน ที่มีความมันมากเลยครับ นี่ครับเป็นพระเนื้อดินที่มีความมันมากนางพญาองค์นี้ครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับเป็นแร่ครับ พระนางพญาเนื้อดินครับขอ300 บาทครับผม ต่อไปพระสมเด็จครับนี่ครับ สมเด็จวัดเกศชโย7ชั้นครับ ด้านข้างด้านหลังครับ เด็จเกศชโย7ชั้น เนื้อหาครับ นี่ครับมวลสาร ด้านข้าง ด้านหน้าครับ นี่ครับสมเด็จเกศชโย7ชั้นนะครับ นี่ครับ300 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับนี่ครับสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ พระองค์นี้สวยงามและก็ มีคราบความเก่าให้เห็นครับ ดูนะครับ ด้านหลังขององค์พระนะครับ นี่ครับผม นี่คือด้านข้างครับ ด้านข้างนี้จะเห็นนี่ครับความเก่า มวลสารรอยปีรอยแยะ ของธรรมชาติขององค์พระมีความแห้ง นี่ครับคราบความเก่า คือซุ้มครับ ฐานองค์พระนี่ครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับนี่ครับ ตัดด้านข้างขอ400 บาทครับองค์นี้ ต่อไป นี่ครับ พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับผม นี่ครับเห็นเม็ดมวลสารไหมครับ โอ้โหเต็มเลยครับ นี่ครับ เม็ดมวลสารของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ เนื้อ เก่ามากหนึกนุ่มดีครับมวลสารเยอะ พระองค์นี้ครับ นี่ครับปิดตาพิมพ์ชลูดหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ นี่ครับผมอันนี้ปิดตาองค์นี้ขอ400 บาทครับผม องค์ต่อไปนะครับเป็นซุ้มกอนะครับผม นี่ครับ ซุ้มกอพิมพ์กลางครับผม นี่คือด้านหลังครับ ด้านข้างครับ พระซุ้มกอพิมพ์กลางครับขอ300 บาทครับผม หา เนื้อหาเก่าๆมัน นี่ครับอันนี้คือ หลวงปู่โลกอุดรของวังหน้าครับ นี่ครับ เป็นพระ วังหน้า นี่ครับ เป็นพิมพ์สมาธิ พระองค์นี้เก่านะครับ มีทองในตัวด้วยนะครับ นี่ครับหลวงปู่เทพโลกอุดรกุวังหน้าครับ นี่ครับเนื้อหาเก่านะ นี่ครับ ก็ พี่ๆใดลองหาข้อมูลดูนะครับ พระ หลวงปู่เทพโลกอุดรพิมพ์สมาธิกุวังหน้านะครับ เอา300 บาทครับพี่ องค์ต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จปกโพครับ นี่ครับ สมเด็จปกโพ เนื้อหาสวยงามเก่าๆครับ ก็ ลองดูนะครับผมพี่ๆท่านใดมีความรู้นะครับ องค์นี้ขอ300 บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสมเด็จเนื้อผงน้ำมันของหลวงพ่อกวยครับ นี่ครับ ด้านหลังเนื้อผงน้ำมันแก่น้ำมันเลยครับองค์นี้ เป็นอีกพิมพ์ของหลวงพ่อกวยครับ นี่ครับ นี่คราบความเก่าครับ บ้านๆเลยนะครับพระองค์นี้ นี่ครับ สมเด็จเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยนะครับ300 บาทครับผม ต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ นี่ด้านข้างครับ ด้านหลัง ของสมเด็จก็จะมีรอยปิรอยแยะเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ครับ นี่คือเนื้อหา ของสมเด็จ นี่ครับ พระองค์นี้สวยงามมากครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับ เอา400 บาทครับผม ต่อมานะครับ เป็นผ้าปิดตานะครับผ้าปิดตานะครับ น่าจะเป็นวัดอนงครับ หลวงพ่อทับวัดอนง นี่ครับผม ผ้าปิดตา เนื้อเหมือนกับเนื้อสำริดเลยนะครับ แต่เนื้อหาค่อนข้างเก่าครับพิมพ์นี้น่าจะเป็นพิมพ์แต่งหรือพิมพ์แกะมานะครับ นี่ครับ ผ้าปิดตาตรงนี้นะครับ เนื้อหาเก่านี้ เอา400 บาทครับ ต่อไปนะครับเป็น พระสมเด็จครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ ด้านข้างนะครับนี่คือด้านหลังขององค์พระ ด้านหลังขององค์พระ ก็จะเป็น ธรรมชาตินี่ครับมวลสารขององค์พระนะครับ มวลสารสวยมากครับ นี่ครับนี่คือมวลสารขององค์พระ ด้านข้างนะครับ โหเนื้อแน่นๆเลยพี่ เนื้อตุบตับ นี่ครับเนื้อตุบตับ พิมพ์สวยงามครับ โอ้โหเม็ดกรวดเม็ดแร่เม็ดดำเม็ดแดง ซุ้มครับซุ้ม ซุ้มลึกครับนี่คือเม็ดนี่ครับ เม็ดมวลสารครับ นี่ครับสมเด็จ พระคลังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้สวยงามครับ ขอที่400 บาทนะครับผม ต่อไปครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม ดูนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อยิ้ม สวยงามครับจมูกโด่งๆครับนี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ ดูใต้ฐานนะครับ คือใต้ฐานขององค์พระนะครับ นี่ครับ ใบหน้ายิ้มสวยเลยครับพระองค์นี้ น่ารักเลยครับ นี่คือมนต์เสน่ห์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมครับ องค์นี้ขอ400 บาทครับผม นี่ครับใต้ฐาน ดูอีกทีนะครับพระองค์นี้ สวยงามมากครับ พระองค์ต่อไปนะครับ นี่ครับเป็น หลวงปู่สุขครับน่าจะเป็น พิมพ์ชาวบ้านครับ เพราะว่า ไม่ค่อยเจอหรือไม่เคยเจอครับเพิ่งเคยเจอนี่แหละครับ เป็นเนื้อชินครับผม นี่ครับ น่าจะเป็นศิลป์ชาวบ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมว่า พระองค์นี้นี่ ธรรมชาติดีมากเลยครับ นี่ครับความเก่าก็โอเคครับ มีรอยจานด้วยนะครับ ห้องนี้นะครับ นี่ครับ ความเก่าได้หมดเลยครับ ถ้าเป็นศิลป์ชาวบ้านก็เป็นอีกพิมพ์ที่ไม่ค่อยเจอครับ หรือเป็นอีกพิมพ์ที่ค่อนข้างหายากครับ พระองค์นี้เอา400 บาทครับผม นี่ครับ ศิลป์ชาวบ้าน องค์ต่อไปนะครับ นี่เป็นหลวงปู่สุข เนื้อทองเหลืองครับผม นี่ตัวตัดด้านข้างนะครับ นี่พระ ฟอร์มหนาครับ นี่ครับพระฟอร์มหนา นี่คือด้านหลังครับมีจานด้วยนะครับ นี่ครับ นี่หลวงปู่สุขเนื้อทองเหลืองนะครับ พิมพ์ประภามณฑล ขอ400 บาทครับผม องค์ต่อไปเป็นพระสมเด็จครับ นี่ครับอยู่ในกรอบนะครับขออนุญาตแกะ นี่ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์วัดระฆังครับ ข้างหลังเนื้อหาค่อนข้างเก่านะครับ นี่ครับ นี่รอยธรรมชาติครับรอยธรรมชาติคือรอยปี นี่ครับมวลสาร ด้านข้างขององค์พระนะครับ ด้านหน้าครับ นี่ครับเป็นสมเด็จ พิมพ์วัดระฆัง พิมพ์ใหญ่นะครับ ครับ ขอที่300 บาทครับผม พระองค์ต่อไปนะครับ นี่ครับ เป็นพระกู่ปากบางนะครับ พิมพ์สมาธิครับ นี่ครับ นี่คือด้านหลังของ องค์พระ เจ้าของบอกว่าเป็นกุวัดปากบาง นี่มวลสารครับ พระเป็นพระกุ เนื้อหาค่อนข้างเก่านะครับเนี่ย ผม นี่คือด้านข้างขององค์พระเนี่ยครับนี่ครับมีรอย ธรรมชาติความแห้งมีให้เห็นเลยครับ นี่มวลสาร นี่ครับพระพิมพ์เล็บมือกู่ปากบางนะครับ นี่ครับขอ400 บาทครับผม องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับเป็นพระลีลาครับ องค์นี้ค่อนข้างใหญ่ครับผม ค่อนข้างใหญ่มากแล้วก็ เป็นพระ ที่เจ้าของเขาบอกว่าเป็นกุทับข้าว นี่ครับเนื้อหาออกขาวๆครับ นี่ครับผม อันนี้น่าจะเป็นการชำรุด ที่ตรงใบหน้าท่านหรือเศียรท่านชำรุดออกไปน่าจะชำรุดออกจาก มาจากกุเลยนะครับเป็นเนื้อหาค่อนข้างเก่านะครับนี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับพระลีลานะครับ กุปากกุ ทับข้าวเนาะ นี่กุปากบางครับกุทับข้าวนะครับผม นี่ครับ ใหญ่มาก นี่ครับ กุทับข้าวนะครับขอที่400 บาทครับ องค์ต่อไปครับนี่ครับเป็นพระสมเด็จ โอ้โหนี่สมเด็จเยอะเลยนะครับ ขออนุญาตแกะนะครับ นี่ครับเป็นพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ ด้านหลังครับผม นี่ด้านข้างครับด้านข้างจะเห็นรอยตัดขององค์พระ นี่ครับเป็นรอยตัดรอยคู่ที่เห็น นี่ครับเป็นพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่คือด้านหลังขององค์พระนะครับ พระองค์นี้สมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ขอที่400 บาทครับ องค์ต่อไปนะครับเป็น พระขุนแผนบ้านกลางนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์10 เอก มีรอยขีดตรงแขนนี่ครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่ามากครับนี่คือคราบความเก่าขององค์พระ นี่ครับ ขุนแผนบ้านกลางนะครับ เลี่ยมชาวบ้านเลยนะครับขอ400 บาทครับผม องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับ เป็น ชูชก ชูชกครับผม ใต้ฐานจะอุดผงนะครับ ชูชก เมตตาทางด้านค้าขายนะครับ สุดยอดเลยครับชูชก นี่ครับ ชูชกเมตตาค้าขาย นี่ครับ ชูชกต่อโค้ดด้วยนะครับ เป็นของหลวงปู่อะไรนะหลวงปู่ที่ อยู่เพชรบูรณ์หลวงปู่คุย นี่นะครับ เป็น อีกองค์ที่ค่อนข้างที่ว่า หายากครับสร้างน้อยเป็น พระที่ เมตตาค้าขายครับ นี่ครับชูชกนะครับ ชูชกเอา400 บาทครับผม ต่อไปนะครับ นี่ครับ เป็น หลวงปู่ทวดวัดพระโคครับพิมพ์ตั้งหน้ารถครับเป็นเนื้อโลหะนี่ครับ เขาเรียกว่าปางธุดงค์ครับผม หลวงปู่ทวดปางธุดงค์วัดพระโคเนื้อโลหะนะครับขนาดตั้งหน้ารถ ความสูงก็อยู่ประมาณสัก3 นิ้ว ใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้ครับหลอกมา นี่ครับ ตั้งหน้ารถ ดีมากเลยครับหลวงปู่ทวดพิมพ์ปางธุดงค์ตั้งหน้ารถนี่ครับ เนื้อหาเก่ามาก หลวงปู่ทวด วัดพระโค ปางธุดงค์นะครับขอ500 บาทครับผม ต่อไปนะครับ นี่ครับ เป็นพระอุปคุต ถือบัวครับ นาคปกถือบัวครับ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา เนื้ออมเขียวครับสวยงามมากพระองค์นี้ นี่นะครับ นี่ครับคราบหยักใยคราบขี้ฟงขี้ฝุ่นครับบ้านหลังนี้ดูนะครับมีคราบความเก่าให้เห็นเลยนะครับ นี่ครับไม่มีอะไรที่จะปิดบังครับ ความเก่าความ เขียวของเนื้อโลหะ สวยเป็นธรรมชาติครับนี่ใต้ฐานครับ นี่ยังเห็นรอนตะไบบางๆให้เห็น แล้วก็ด้านหลังครับ เป็นหล่อโบราณครับ นี่นะครับ พระอุปคุตหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ เก่าวันบ้านเลยนะครับ ใต้ฐานองค์พระนะครับ องค์นี้ ขอที่600 บาทครับผม องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับ เป็นพระพุทโธน้อยนะครับ พิมพ์กลางครับ ของแม่ บุญเรือนครับผม นี่ของคุณแม่บุญเรือนนะครับ พิมพ์กลางพิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์ที่มีเกศาด้วยนะครับ จะเห็นเกศาอยู่หนึ่งเส้นนะครับนี่ครับ นี่คือพระ ที่มีเกศาครับ นี่ครับเกศาของ พระองค์นี้นะครับ คาบความเก่าให้เห็นเลยนะครับ นี่ครับผม พระพุทโธพิมพ์กลางครับ หลังยันนะครับ ค่อนข้างจะหายากครับพุทธคุณสูงมาก ของคุณแม่นะครับ นี่ครับพระพุทโธพิมพ์กลางนะครับ มีเกษาหนึ่งเส้นนี่ด้านข้างครับ ด้านข้างครับ องค์นี้ขอ900 บาทครับ นี่องค์สุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับเป็น ไม้แกะหลวงปู่รอดวัดโคนอนครับ นี่ครับ เนื้อไม้เก่ามากนะครับนี่คือบ้านๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือด้านหลังครับ เป็นไม้แกะพระปิดตาหลวงปู่รอดวัดโคนอนนะครับ ไม้แกะเก่า นี่ครับความเก่า ความแห้งของไม้ครับนี่ครับ นี่ครับ ฝังตะกรุดด้วยนะครับ มีตะกรุดด้วยหนึ่งดอกครับนี่ครับความเก่าของตะกรุดนะครับ นี่ครับ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับไม้แกะหลวงปู่รอดวัดโคนอนนะครับ นี่นะครับ องค์นี้ก็ ขอราคานิดนึงครับเอา900 บาทครับผม ค่าหายากก็ประมาณนี้ครับหากพี่ๆท่านใดสนใจหรืออยากจะขอรูปเพิ่มเติม ก็ ติดต่อมาที่เบอร์ 0892141595 ครับผม ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ